ดีค่ะทุกคน เนื่องจากวันนี้มาใหม่จะลองต้มชา อูหลงที เราจะมาทดสอบการชงครั้ง ประมาณ <laughs> ครั้งแรก ล้นจ้าล้น ล้นไปเลย ล้นไปอีก ล้น นี่คือ <laughs> กาน้ำที่ซื้อมาใช้ต้ม โอ้ยล้น โอ้ยล้นมันล้นล้นมาก ทำไงดี สนุกเลยค่ะ สนุกไปเลย โอเค คือ โอเคนะ น้ำเดือดแล้ว เรายกออก โอ้ยร้อน น้ำเดือดแล้ว เราพูดว่าน้ำเดือดจริงค่ะ อันนี้เป็นการพูดว่าน้ำเดือดจริง แล้วเราก็ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือนะคะ โอเค สับมันเอาลงมา เอาเต้า แล้วเราก็ เปิดชา เปิดชา แล้วก็หยิบเลยจ้ะ หยิบ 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 หยิบได้ก็หยิบ เราก็ไม่รู้ว่ามันต้องใส่เท่าไหร่ แล้วเราก็ ปิด ร้อนน่ะ ปิด ปิด โอเค เดี๋ยวมาดูว่าสีจะเป็นอย่างไร น่าจะเอาแค่กลับมาดู ร้อนลืม ว่ามันจะเป็นอย่างไร ปึ๊บ มันคือชาอูหลงที่ใช้ได้แล้ว มั้งดูไม่เป็น เราก็เท เท สีเป็นอย่างนี้นี่เอง โห ชาหอม นี่คือการชงชาอูหลงค่ะ ทุกคน